ฮัลโหล 大家好 สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับนิ่มทรีไม้ค่ะ ก็กลับมาอีกแล้วนะคะกับวิดีโอ reaction ค่ะทุกคน แล้ววันนี้ก็มี stage เพลงที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันมากๆนะคะ กับ stage เพลงของซีหลิน Xilinayigao จาก BonBonGirls สามศูนย์สาม เป็น stage ในรายการ The Treasure Voice ซีซั่นที่ สาม ค่ะทุกคน ซึ่ง stage นี้นะคะซีหลินมาร้องคู่กับอาจารย์หูไห่ฉวนกับเพลง 唯一 The One and Only One ค่ะ ซึ่งเพลงนี้นะคะบอกเลยว่าพอรายการ on air ออกมานะ คือเพลงติด hot search ใน คิว คิว Music ทันทีทันใดเลยนะคะ แล้วก็ยอดผู้ฟังใน คิว คิว นี่คือทะลุ เจ็ดแสน ภายในวันเดียวนะ และนอกจากนั้นนะคะ stage นี้ของซีหลินกับอาจารย์หูไห่ฉวนยังชนะ ได้เป็นเพลงทองประจำสัปดาห์ในรายการด้วยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไม่รอช้าเรามาเริ่มรับชมกับ stage นี้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ทำนองจะมีหลายเสียงแบบปนๆกันเหมือนเสียงธรรมชาติ เป็นการจำลองแบบว่าทิวทัศน์นะคะทุกคน ก็จะมีเสียงธรรมชาติเข้ามาด้วย
你真的懂唯一的定义，不只是简单呼吸。你真的希望你能理清，若没交心，怎么说明我真的爱你？句句不轻易，眼神中飘逸，总是在关键时刻清楚东西。你的不坚定，配合我颠沛流离，死去中清醒，明白你背着我聪明。我是你的唯一，
我是我的唯一，
我是你的唯一，
我是我的唯一，
我是你的唯一，
我是我的唯一，
我是你的唯一，我是不是？我是不是？
不是我的唯一。
你真的懂唯一的定义，不只是如影随形。
如影随形。
你真的希望你能理清，闭上眼睛，用心看清，我真的爱你，没人能比拟。眼神没肯定，总是在关键时刻清楚东西。你的不坚定，配合我
颠沛流离，
死去中清醒，明白你背着我聪明，爱本质无疑，是因为人多的拥挤。你不想证明，
你不想证明，
证明我是你唯一，证明我是你唯一，证明我是你唯一。
期推荐金曲为 Hu Haiquan《Xilinayigao》唯一。
恭喜 Hu Haiquan、Xilinayigao 唯一获得本期的唯一推荐金曲。
มันแบบ คือคอนเซปต์เพลงนะคะที่อาจารย์หูไห่ฉวนคือตั้งไว้ก่อนที่จะเริ่มทำการแสดงนะคือ คอนเซปต์เพลงก็คือให้มันเป็นคล้ายๆเป็นแนวแบบว่าภาพทิวทัศน์ค่ะทุกคนที่เป็นออกแนวแบบว่าธรรมดาธรรมดามาก่อนนะดูได้เรื่อยๆนะคะเป็นภาพทิวทัศน์ที่ดูได้เรื่อยๆนะแต่ว่าตอนช่วงท้ายนี่คือจะเริ่มเน้นความพีคขึ้นมาคือคล้ายๆกับเป็นการจรดปลายภูกันแบบชึบ คือแบบคิวตอนท้ายอะทุกคนคือแบบตอนท้ายตอนที่ประสานเสียงแข่งกันเสียงแบบ แข่งกันระเบิดพลังเสียงอะช่วงนั้นคือแบบขนลุกแบบ หืมขนลุกพึบพับพึบพับคือขนลุกตอนแรกว่าขนลุกแล้วนะพอมาต่อมาเรื่อยๆใกล้ๆจบนะคะทุกคนคือแบบขนลุกแบบ ยังขนลุกเพิ่มขึ้นได้อีกอะเออเพลงนี้ดีมากๆนะคะ ไม่แปลกใจที่จะขึ้นฮอตเสิร์ตทันทีหลังจากที่ออกรายการไปแล้วแล้วก็ไม่แปลกใจที่เพลงนี้คือได้รับเป็นเพลงเสียงทองเป็น เอ็ม วี พี ของ สัปดาห์นี้นะ ดีมากเพลงดีมากถ้าใครยังไม่ฟังคือต้องไปฟังเลยนะคะไปฟังในเอ่อคลิปรายการก็ได้ทุกคนคือมันดีมากๆจริง ก็น่าละค่ะจบไปแล้วนะคะกับ reaction วันนี้ถ้าชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งดุงดิงดุงดิงเพื่อติดตามคลิปที่มินจะปล่อยออกมาหน้าๆด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้ไปละค่ะบ๊ายบาย